ใช่ เพิ่งถึงบ้านแล้วเพิ่งอาบน้ำเสร็จ ก็เลยแวะมาแป๊บหนึ่ง รอเล่นเกมกับเพื่อน อืม พี่คนที่ไหนอ่ะ New X Y Z ของครับของขวัญดิลานูซากิขอบคุณครับผม อันยองสุดหล่อ อันยองจ้า มาแล้วครับสวัสดีครับทำไมเปิดแอร์ก่อนร้อนก็ว่า สวยงาม เราเองเชียร์แมนยูครับ ทีมเดียว ทีมเดียวในดวงใจ ทีมเดียวในดวงใจ นี่ สวัสดีครับ ปิงปิงสวัสดีครับ สวัสดีขอบคุณที่ของขวัญครับ ขอบคุณจ้า เราไม่เด็กผีอยู่ละ แน่นอนดิ เอ็ม ยู เอฟ ซี เด้อ ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรเลยครับ เดี๋ยวรอ รอเพื่อนเล่นฟีฟ่า พูดได้ปะเนี่ย พูดได้สิ เพราะตอนนี้เพื่อนที่อยู่มันเล่น อาร์ วี กับ มันเป็นพวกแก่ตันหากลับ มาเล่น อาร์ วี แล้วก็ส่งของขวัญให้ผู้หญิง ให้พวกเด็กผู้หญิงที่เล่น อาร์ วี อ่ะ แล้วก็แบบขอเขาไปเล่นด้วย พวกพวกเจ้าชู้สวัสดีครับ นอนแล้วเหรอ เพิ่งสามทุ่มเอง วันนี้ไม่ดี วันนี้ยังไม่ถึงเวลาเลย มันยังไม่ดึกอ่ะ เมื่อคืนลงไลฟ์กี่โมง ตี ตีสองกว่าปะ ตีสอง ตีสองหน่อยๆ ประมาณตีสอง ตีสองครึ่ง ถ้าจำไม่ผิด มันต้องค่อยๆ ค่อยๆบิว แรกๆมามันก็อย่างเงี้ยแหละ ค่อยๆไต่ ไต่อารมณ์กันไป ผมยาวมาก ฝนตกไหม อ่ะ เพิ่ง สามทุ่มห้าสิบถามยังไม่นอนอีกหรอ โอ้ย เด็กน้อย ฝนตกหนักมาก ขอบคุณแบมแบมบับบี้แบมแบมบับบี้นะจ๊ะ ขอบคุณเด็กแสบด้วยครับ ว่าไงคะ ชนอนาวิน สวัสดีฮะ สวัสดีครับ อยากเห็นพี่แปนเล่นเป็นแคนตาลูปอีก จ้างพี่ จ้างทำบังเอิญรักใหม่ แล้วใช้นักแสดงเดิมหมด ทำได้ไหม ค่อนข้างยากเนาะ อ๋อ แบมแบมบาร์บี้คือ คืออันนี้คืออะไรแม่ซันต้าถูกต้องปะ พี่แปนชื่ออะไรคะชื่อแปลนครับ ทุนเท่าไหร่ ตีเป็นตอนละสองล้าน บังเอิญรักมันสิบสองตอน ยี่สิบสี่ล้าน ส่องหมดอะใครส่งอะไรมาส่องหมดว่างมือว่าง แต่ขอบอกก่อนขอขอแก้แก้ข่าวก่อนนะครับ แม่น้องซันต้าเมื่อวานเมื่อวานผมไม่ได้เป็นคนหลุดปากนะจ๊ะ ว่า ว่ามีแฟนแล้วเปลี่ยนไปอันนี้ขอขอชี้แจงก่อนเนาะ มันเหมือนมีคนพิมพ์อะไรมาสักอย่างเนี้ยแหละแล้วก็เลยอ่านคอมเมนต์แค่นั้นเลย เดี๋ยวหาว่าผม เอ่อ ขยี้ข่าวอีก ไม่มีเหรียญส่งได้ไหมตามสบายเลยครับชิลเลยครับ ไม่ต้องส่งก็ได้นั่งดูกันชิวๆมาอีกแล้ว Love จี เอ็ม เอ็ม ที วี เอาจริงเริ่มเริ่มจำคนดู user เขาเรียกอะไรชื่อ account ชื่อ user ได้แล้วนะคนที่มาบ่อยๆเริ่มจำได้ละเริ่มเก่งละ ทำทำอะไร รอรอเล่นเกมกับเพื่อนครับ I don't understand what you say but I love I love you too น้องหน้าเด็กมากลูกขอบคุณครับ ยี่สิบแปดหยกหยก ยี่สิบเจ็ดหยกหยกยี่สิบเก้ายี่สิบแปดหย่อนหย่อนพูดอะไรไม่รู้เรื่องแล้วตอนนี้ เบาได้เบาแล้วขอบคุณครับเอ๋เอ๋หัวใจดำ เอ๋หัวใจดำมันคุ้นจังเลย เอ๋หัวใจดำ stream ไหมบอกไปเล่นเกมไม่ไม่น่า stream ครับผมไม่น่าจะเข้าถึงกันเท่าไหร่เกมที่จะเล่น เดี๋ยวงงกันเป็นไก่ตาแตก สวัสดีครับไอวี่สวัสดีครับ แบมแบม send love potion ขอบมากครับ ขอส่องหน่อยนะ อยากเห็น โอ้จบ เข้ามาแม่งลิเวอร์ขอโทษครับ เข้ามาเขาใส่เสื้อลิเวอร์พูลเลยคนชื่อแบมแบมอะ ขอโทษครับไม่ได้ตั้งใจจะพูดคำหยาบ สวัสดีครับพี่แป้งสวัสดีครับ ส่องไปเรื่อยครับใครส่งของขวัญมาผมว่ามันมีคลิกให้กดโปรไฟล์แล้วมันเด้งอีกจอหนึ่งไงมันง่าย ก็บอกแล้วคนไทยชอบชอบใส่ใจ ขยันใส่ใจด้วยผมอะ เอออะตอนนี้เราอายุยี่สิบแปดอะเราย้อนกลับไปอะเราตีไปเราดูมาประมาณสัก ห้าขวบเนี่ย มันก็แบบมันไม่ได้แบบถึงขั้นแบบจงเกลียดจงชังกันขนาดนั้นนะส่วนใหญ่จะเป็นอาร์เซนอลมากกว่าหรือว่าอะไรประมาณนี้มากกว่าผมก็ไม่ได้ไปอะไรกับเด็กลิเวอร์เลย ก็จะมีแต่เด็กลิเวอร์เนี่ยที่ที่เขาเข้ามาแบบ หลังหลังจากช่วงเปลี่ยนแปลงที่อยู่ดีเขาก็แบบ คืนอำนาจเขาอะเจ๊งเขาจะเข้ามาปีแรกก็ยังนิ่งๆอยู่พอปีสองเขาแบบ เขาเขาเขาเริ่มเขาเริ่มละ เขาเริ่มเขาเริ่มติดลมบนแล้วไง เขาก็เริ่มแบบ เริ่มมาสะกิดสะกิดสะกิดซึ่งผมก็อยู่เฉยๆไง คือผมก็โดนโดนโดนกระทำมาตลอดไง แล้วจะจะไม่ให้ผมรู้สึกยังไงกับเด็กลิเวอร์พูลลิเวอร์พูลได้ยังไงเอาเอาจริงปีนี้เขาได้แชมป์ผมก็โอเค ดีใจด้วยครับ เก่งมาก แล้วก็อย่างที่เมื่อวานบอกเลยก็ก็สงสารเด็กลิเวอร์พูลเหมือนกันที่ดูบอลแบบ อ่ะกูแชมป์แล้วอะ นี่ลุ้นยัน อีกสองอาทิตย์อะยังต้องลุ้นอยู่เลย ว่าจะมีแชมป์ติดมือหรือเปล่า เพื่อเชียร์ลิเวอร์พูลไหมใช่ครับ แต่ก็ยินดียินดีด้วยกับแชมป์ครับเจนนิสดีวะอันนี้เมื่อวานก็ก็เข้ามาอยู่ด้วยกันยาวเหมือนกัน ถึงไม่อินแต่ก็อยากฟังอยู่ดี เออ ดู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  ไม่เอาครับไม่รีวิวเพิร์ซันต้าแล้ว เมื่อวานเราอุตส่าห์คุยกันบอกว่า TikTok ให้จบใน TikTok โอ้โห ตื่นเช้ามาโหเต็มทวิตเลย อุ๊ยพูดชื่อแอปไม่ได้อีก เอ ไอ จับแล้วนะเมื่อกี้ เอ ไอ จดละหนึ่งแผล แปลละทวิตหนึ่งแผล กดเยอะแยะไปหมด จบดีอะไรดีครับไม่วันนี้มาแป๊บเดียวค่ะเพราะว่าเดี๋ยวรอ รอเพื่อนเตะบอลเสร็จเฉยๆแล้วก็มาเล่นเกมกัน แป๊บๆแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มีคุยงานวันนี้ก็ไม่น่าอยู่ดึก ก็อย่างอย่างที่บอกเลยครับว่า ความจริงอ่ะ มีเพื่อนสองคนเนี่ย มาเล่น เนี่ยมาเล่น อาร์ วี กันอยู่ แต่ว่า มันเป็น feel แบบ เขาเรียกอะไรตาแก่ตันหากลับอย่างที่ผมบอกอะ ชอบส่งของขวัญให้ผู้หญิงแล้วก็แบบขอเล่นด้วยครับขอเล่นด้วยครับแล้วก็แบบ เข้าไปดูแลเขาในเกมเข้าไปปกป้องเขาในเกม feel นั้นนะ เนี่ย มันก็ ไม่เอาเพื่อนแล้ว แล้วก็ส่งส่งรูปมา แล้วอีกทีหนึ่งวันจันทร์เลยจ้า ส่งรูปมาในกลุ่มว่าแบบ เนี่ยไปดูเขา stream แล้วก็แบบไปพิมพ์บอกว่าตานี้จะกันสุดชีวิต ส่งของขวัญให้อันดับหนึ่งด้วยนะ จะหลุด เมื่อไหร่จะเห็นแฟนแปลนอุ้ยยากครับ ยากครับไม่ไม่ใช่จะพาไม่พามาเปิดตัวนะไม่มี วันนี้ไม่น่าไม่น่าดึกแล้วครับวันนี้ไม่น่าดึกแล้วเอาจริงไม่ไหวแล้วเมื่อวาน เมื่อวานดึกจนตื่นมาแล้วรู้สึกว่าแบบ เมื่อวานไม่น่าไม่น่าติดลมขนาดนั้นเลยเหมือนอะไรเข้าสิงไม่รู้เมื่อวาน พูดไปเรื่อยอ่ะ พูดไม่หยุดอ่ะ เหนื่อยบ้างนะบางทีอ่ะ ขอบคุณหนิงเอ็นเอ็นจ้า สำหรับอะไรวะแมว แมวสิบเอ็ดตัว ใช่ไหมครับ แมวสิบเอ็ดตัว อ่า อันนี้ลังเลอยู่ เอ้ย อ๋อใช่เป็นเป็นแม่คุณแม่ลูกสอง คุณหนิง นุนุหนิงแม่ลูกสอง มีพีมคอปเปอร์ เพิร์ซันต้า แต่มีพี่วอ คุณแม่ลูกสาม ส่งไปเรื่อยบอกแล้วคนไทยขี้ใส่ใจ เจนนิติวะ โอ้ยเจนนี่ไม่มีอะไรเลย ลงลงคลิปเดียวเลย อ๋อไม่เป็นแม่ เป็นน้องสาว เหรอ พลอยสายขอบคุณมากครับ แอลไอลี่เหรอแอล ไอลี่ เหรอ หนูไม่เป็นแม่ หนูเป็นน้องสาวเหรอคะ ใช่ไหม เอ้า มันก็มีสองโพก็คือ อ๋อ เป็นพี่สาว โอเค โอเค รู้เรื่อง รู้เรื่อง โอเค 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 เข้าใจได้ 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 แต่เอาจริงถ้า เคย เคยคิดเล่นๆตอนขับรถกลับบ้านเหมือนกันนะว่าแบบถ้า ถ้าจะมีแฟนอะ อยากหาแฟนแบบ แบบแฟนคลับ นิสัยแบบแฟนคลับอะ เก็ตปะ ทำอะไรผิดก็ไม่ว่า support ร้อยเปอร์เซ็นต์อะ อยู่ด้วยร้อยเปอร์เซ็นต์อะ เอ๊ะ ใครย้ายอะไรอะ อ้าว อ้าว ไม่ได้อวย เอาจริง ก็นึงบอกไงว่า ถ้ามีแฟนหา ต้องหาแฟนแบบ นิสัยแบบแฟนคลับอะ พี่แปนไม่ชอบคนดัดฟันจริงเหรอคะ อดีตปล่อยผ่านไปลูก ตอนนี้อะไรก็ได้แล้ว เดี๋ยวหนูอายุ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ หนูก็จะตัด เป็นอะไรก็ได้แล้วครับ ตอนเนี้ย ขอให้มีก่อน ขอให้มีให้เลือกบ้าง ร้อนไหมครับพี่แปนไม่ร้อนเลยครับผม เปิดแอร์สองตัวเลย เป็นลูกได้ไหมมาสิ อยากมีเบบีพอดีเลย โอเอ โอเอ เนี่ย มาสิ มา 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 Hello แสดงว่านิสัยดีแน่ๆเนี่ยเหมือนดีสิ ต้องดีอยู่แล้ว ต่อแถวทำไม พี่แปลนที่บ้านฝนตกไหม ตกครับ ตก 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 ตกหนักมาก เปิดแอร์สองตัวไม่หนาวหรอครับ ไม่หนาวครับ เพราะว่าใส่ฮีทเทค พี่เคยอกหักไหมคะ เคยนะ โห มันคือรักครั้งแรกอะ ไม่อะสิ แต่ใช่ ลาดพร้าวน้ำท่วมถูกต้องครับผม ตอนนี้ลาดพร้าวน้ำท่วม แล้วก็ มี เอ่อ รายงานสถานการณ์นะครับผม ตอนนี้มีถนนนวมินทร์ปากซอยนวมินทร์สามสิบ นวมินทร์สามสิบหกนะครับผม น้ำท่วมบนฟุตบาทนะครับผม แล้วก็นวมินทร์น้ำท่วมหนักมากนะจ๊ะ ลาดพร้าวรามคำแหงทาวน์อินทาวน์น้ำท่วมนะครับ แล้วก็ข้างเซ็นทรัลบางนาน้ำท่วมนะครับผม สะพานควายน้ำท่วมนะครับ อันนี้คือภาพล่าสุดของข้างๆเซ็นทรัลบางนานะครับ อันนี้คือสภาพน้ำท่วมนะครับ แล้วก็ถนนประชาสุขน้ำท่วมราวประมาณ สามสิบ เซนติเมตรนะครับ หน้าเดอะมอลล์งามวงวานน้ำก็ท่วมนะครับ ตลาด เอ้ย โชคชัยสี่น้ำท่วมครับ หน้ามอรามคำแหงเริ่มที่จะท่วมแล้วครับผมแยกรัชโยธินท่วมเรียบร้อยนะครับ กรุงเทพเมืองหลวงของประเทศไทย ฝนตกหนักน้ำท่วมทุกแห่งหน กลับมาเคยเคยอกหักครับ เคยอกหักตอนตัวเองอยู่ จี แปด จี แปด คือ จี แปด คือมสอง เคยอกหักตอนตัวเองอยู่มสอง เป็นรักแรก เขาบอกว่ารักแรกมันแยกยาก รักยากมันยากแยก รักเธอเป็นคนแรกจะให้แยกมันคงยาก ดูแน่นอนครับ ดูแมนยูแน่นอนครับ นัดชิงยูโรป้าเจอสเปอร์ มานานยังครับ มาประมาณ สิบเก้า นาที อีก ห้า วินาทีจะเป็นนาทีที่ ยี่สิบ ก็คือมันเป็นความรักตอนเราอยู่มสอง เรื่องราวมีอยู่ว่า ณ โรงเรียนกรพิทักษ์ศึกษา เอา เอา เอาจริงไหม ถ้าอยากให้เล่าเรื่องนี้จบอะ อาจจะต้องฮึบ The Ghost หรอ เล่าเรื่องรักแรกเด้อ ไม่ใจไม่ใช่ ถ้าจะเล่า เล่าอันนี้แต่งนิทานเหรอครับไม่ใช่ครับเรื่องจริงครับผีเอ้ยไม่ใช่ผีเรื่องจริงล้วนๆพิมพ์อะไรอะเริ่มเอออ๋อมั่วห่อห่อหมกไปหมดแล้วเนี่ยเอาไปฝากป้าป้าเนี่ย เริ่มพูดไปเรื่อยแล้วเนี่ยเอาจริงไหม พี่ชื่อแป้นหรือเปล่าครับใกล้เคียงค่ะใกล้ๆละ แต่ถ้าตอบออกสอบปุ๊บพิมพ์อันนี้ก็กาก็ก็กาผิดเลยนะผิดนะไม่ถูกต้องนะ เพิ่งมาขอโทษได้ไหมไม่ต้องขอโทษ ได้ไหมล่ะ ไม่ต้องขอโทษได้ไหม น้องถามว่าขอโทษได้ไหมพี่บอกไม่ขอโทษได้ไหม อ่าต่อณ ที่แห่งนี้ที่พัก ไม่ใช่ โรงเรียนกองพิทักษ์ศึกษา ตอนนั้นผมอยู่มสองซึ่ง ตึกตึกที่เรียนเนี่ยอันนี้คือตึกที่เรียนนะ ส่วน อันนี้คือ แคนทีนที่เราต้องเดินไป แล้วก็เดินไป เหมือนตอนนั้นตอน เรียนตอนเช้าน่าจะ สี่วิชาแล้วก็พักเที่ยงแล้วก็สองวิชาแล้วก็เบรกตอนตอนบ่ายแล้วก็อีกสองวิชาแล้วก็ แล้วก็ แล้วก็แล้วก็กลับบ้าน ใช่ครับ แล้วก็ นั่นแหละ ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ตอนพักเที่ยงก็จะชอบเตะเตะบอลกันมากกว่า ตอนเช้าตอนขามามาโรงเรียนอ่ะจะไม่ค่อยเตะ ไม่ค่อยเตะเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมาปุ๊บแล้วก็ กองพิทักษ์เนี่ยจะเป็นโรงเรียนที่ให้นักเรียนสวดชินบัญชรทุกเช้า ย้ำนะว่าสวดมนต์คาถาชินบัญชรทุกเช้า ทุกวันศุกร์จะเป็นสวดมนต์ใหญ่ ที่จะมีมีกลอนอะไรที่ให้เราท่องด้วย อะไรประมาณนี้ เราเรา ใช่ครับ แล้วคือ เราก็เดินไปกินข้าวกัน แล้วกำลังเดินกลับอาคารเพื่อที่จะไปเตะบอลต่อ แล้วก็เลยลืมมาเชือกรองเท้า แล้วพี่อยู่พี่เขาก็ทัก พี่เขานั่งนั่งแบบนั่งชันมอไซค์อยู่อะเก็ตไหม ชื่อว่าบอกเขาพูดชื่อได้ไหมอะ พูดได้แหละชื่อโหลจะตาย รุ่นพี่รุ่นพี่รุ่นพี่มห้าไม่พูดชื่อดีกว่า รุ่นพี่มห้า เขาเขาทักมาว่าแบบน้องลืมผูกเชือกรองเท้า แล้วก็หันไปปุ๊บสบตากันเหมือนแบบ feel แบบ ซีรีส์เกาหลีอะอะไรประมาณนั้นแบบ ตาตาเธอตาฉันต้องจ้องกันอะ get ไหม เออผมลิขิตเลยผมลิขิตเขียนให้ให้แปลนเดินอะแปลนก็เดินเพลินตามไม่สงสัย แปลนกับเขาเจอกันโอ้โห ใช่จังหวะตกหลุมรัก จังหวะตกเพลงขึ้นน่ะเอาจริงๆถ้าเป็นยุคเนี้ย คือแบบปุ๊บ แล้วไอ้เราก็เป็นคนขี้แอคไง เก็ตปะ การที่แบบเราเราเดินแบบ ไม่ไม่มาเชือกรองเท้ามัน มันเสียฟอร์มอะ เราก็เลยบอกว่าอ๋อตั้งใจครับ แล้วแล้วแล้วเราก็เดินไปเลย แล้วเราก็ก็ไปสืบ ไปสืบจนได้ M รหัส M เขา เอ็ม เอส เอ็น เราก็เลยแบบ add add เอ็ม เอส เอ็น ไป เราก็เลยเราก็เลย add เอ็ม เอส เอ็น ไป <laughs> เขินว่ะ อ่า แล้วทีเนี้ย เราเราก็แบบ ก็ ขอนึกก่อนมันมันมันประมาณเนี้ยแหละก็แบบก็ก็ feel แบบ add add ไปแล้วก็ แล้วก็พิมพ์ก็พิมพ์ พิมพ์คุยกับเขา แล้วตอนนั้นฟอนต์มันจะมีแบบพวกฟอนต์อะไรเยอะๆอยู่เท่าที่จำได้นะแบบฟอนต์เต็มไปหมดเลยอะเหมือนแบบเราพิมพ์คำว่าสวัสดีมันก็จะเป็นสวัสดีที่เป็นฟอนต์อะไรประมาณเนี้ย ก็ก็ก็พูดคุยกันครับ คุยกันพอถึงโรงเรียนก็ ก็ซื้อขนมไปไปแบบ ไปยัดไว้ใต้เก๊ะ ห้องเขาอะไรประมาณเนี้ยเขียนจดหมายเป็นโน้ตเล็กๆนะ มันคือแบบ เอาจริงๆมันมันคือ วิวิธีจีบกันในยุคแบบยุคนั้นจริงๆนะยุคสองพันต้นๆน่ะ ซื้อขนมแปะโพสต์อิทเอาไปแอบไว้ใต้เกะเขาอะไรประมาณนี้ เขาเขาก็แบบเขาก็ทำกลับมาเอ้ยเขาทำกลับมาเอ้ยเขามีใจ ก็คุยก็คุยเหตุการณ์ก็คุยคุยจน คุยจนรู้สึกว่าแบบเอ้ย ใช่แหละคนเนี้ยยังยังยังไงก็จีบติดแล้วแหละเขาก็มีใจ แบบนองนั้นแต่ว่าเวลาเจอในโรงเรียนก็จะแบบก็ฟีลแบบเดินแกล้งเดินผ่านแล้วก็ยิ้มให้กันเฉยๆแบบไม่ได้ไปมีอะไรเราไอเราก็สายนักเลงคีย์บอร์ดไง แล้วก็แบบ ก็พิมพ์คุยพิมพ์คุยกับเขาอะไรประมาณนี้ อืม จน อยู่ดีๆเขาเขาก็เขาก็หายไปเขาหายไปเลยปึ๊บแบบหน้ามือเป็นหลังตีนอะ คือ ชียังไม่ทันเสิร์ช